หนึ่งวันกำไร หนึ่งหมื่นสามพัน เหรียญ ทำยังไงมาดูกันในคลิปนี้ครับ เดี๋ยวนี้ก็มาแชร์เทคนิคเนาะนะครับ นี่เป็นไม้ที่ผมเทรดในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมเนาะ September สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ดูออเดอร์ได้มุมด้านล่างได้เลยนะครับ ก็ไม้เนี้ยนะครับ บวกไป หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยเก้าสิบ เหรียญ แล้วนี่ก็เป็นสัญญาณที่ให้ในห้อง วี ไอ พี นะครับ เนาะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าไม้นี้ผมใช้เทคนิคอะไรนะครับ มีมุมมองแบบไหนเพื่อที่จะเข้าเทรดนะครับ มาดูกันเนาะ ไม้นี้นะครับ ถ้าเราดูนะครับ เป็นไม้ที่ผมเนี่ยกดออเดอร์ไปจุดนี้เลยนะครับ นี่จุดที่ให้สัญญาณไปนะครับ นะครับนี่เราอะนะครับ เห็นราคาขึ้นมาใช่ไหมครับ เรารอ buy จุดนี้เลยนะนะครับ รอราคาลงมาใช่ไหมครับ ราคาลงมาปุ๊บ ติดไม้ใช่ไหมครับ โห ลงมาลึกเลยนะ ติดไม้ลึกเลย แล้วก็บินไปเลย ที พี อย่างง่ายดาย เอ้ย มันเป็นเทคนิคอะไรล่ะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ผมจะไล่ตั้งแต่เริ่มเลยนะครับ จุดแรกเนี่ยต้องถามก่อนว่าทำไมผมถึงเลือกที่จะ buy จุดนี้ ถูกไหม เพราะว่าออเดอร์เราเนี่ยเป็นออเดอร์ buy limit ใช่ไหมครับ ทำไมผมถึงเลือก buy นะครับ มาดูกระบวนการคิดของผมกันนะครับ กระบวนการแรกนะครับ อยากทุกคนเนี่ยมาโฟกัสก่อนนะครับ มันคือคำว่า trend นะครับ ซูมไปตัวใหญ่ๆเลยนะครับ นี่คือตัวแรกที่คุณต้องรู้จักนะครับ ถ้าคุณรู้จักเทรนด์แล้วคุณเนี่ยเทรดถูกเทรนด์นะครับ ไม่ใช่แค่รู้จักเทรนด์ธรรมดานะ แต่ต้องรู้ด้วยว่าตอนนี้หน้า buy หรือหน้า sell ได้เปรียบนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ราคาเขามีการยก high ยก low แบบนี้เนี่ย ไอ้ pattern แบบนี้ครับ มันเรียกว่า up trend ครับ เท่ากับขา buy จะได้เปรียบ โอเคไหม ถ้าเมื่อไหร่คุณเห็นราคามีจุดสูงสุดใหม่เนาะ มันจะเรียกว่า new high นะครับ เขามีจุดสูงสุดใหม่เนี่ย จุดสูงสุดใหม่เรื่อยๆเลยนะครับ แล้วจุดต่ำสุดใหม่ก็ยกขึ้นแบบเนี้ย ถ้าสมมุติหลังจากเนี้ยครับ มันยกไปเรื่อยๆแบบเนี้ย ไม่ต้องกังวลนะครับ คุณสามารถหาจังหวะนะครับ ในการย่อ buy ได้เลย เนี่ย จุดนี้ที่เรา buy กัน เห็นไหมครับ get concept ไหม ฉะนั้นเนี่ย การที่ผมจะพูดแค่ในออเดอร์นี้นะ ที่ว่าเออทำไมผมถึงออก buy นะครับ เพราะว่าสิ่งที่ผมเห็นเลยเนี่ย คือตลาดเขามีการยก high ยก low ของราคาเกิดขึ้น โอเคไหมครับ เห็นจากไหนล่ะ อ่ะ เดี๋ยวผมมาให้ดูตัวตลาดกันนะครับ อ่ะ ทุกคนเห็นออเดอร์ตรงนี้ใช่ไหมครับ ที่ผมเข้าไปเนาะ แต่ว่าผมอยากให้ทุกคนเนี่ย scroll กลับมาดูก่อนหน้านี้ครับ ดูก่อนหน้านี้อีกพักใหญ่ๆเลยเห็นไหมครับ ดูใน time frame สามสิบ ก็ได้นะ ออเดอร์นี้ผมเล่นใน time frame สามสิบ นะครับ เราเห็นอะไรครับใน time frame สามสิบ นาที นะมาดูพร้อมกันนะฮะ ตรงนี้เห็นไหมครับ สิ่งที่เราเห็นคือราคาเขานะครับ มีการยก high ยก low เห็นไหมครับ เนี่ยเห็นแค่สวิงตรงนี้นะครับ ก็เพียงพอแล้วเนาะในการดูนะครับ ปรับให้เล็กลงนิดนึงนี่ เห็นชัดไหมนะครับนี่แค่สวิงตรงนี้เห็นไหมสวิงสองเนี่ยเราเริ่มรู้แล้วอ๋อย่อ buy ได้เปรียบเห็นไหมครับเขาย่อลงมาอีกอ่ะตรงนี้ใคร buy ก็ buy ได้เนาะถูกไหมครับ ขึ้นไปย่อเห็นไหมครับเนี่ยเราก็รอจังหวะ ย่อ buy ตามที่ให้ดูภาพเมื่อกี้เลยนะครับเราใช้จังหวะง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับฉะนั้นเนี่ยเราต้องดูภาพใหญ่ให้ออกว่าเทรนด์ไหนได้เปรียบนะครับโอเคไหมครับนี่คือจุดที่เรากดกันนะครับแล้วในตรงนี้ใช้เป็นเทคนิคอะไรล่ะนะครับในการเข้าออเดอร์เนาะตรงนี้เนี่ยนะครับผมจะใช้สิ่งที่เรียกว่า demand zone นะครับเทคนิคการเข้าเทรดนะครับผมจะใช้เทคนิคที่เรียกว่า demand นะครับเทคนิค demand นี้ง่ายๆนะครับถ้าเกิดใครเป็นลูกศิษย์ผมประจำอยู่แล้วนะครับก็จะดูออกเลยถูกไหมครับมาใครคนใหม่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับว่า demand หน้าตาเขาเป็นยังไงนะครับตัว demand เนี่ยใช้เป็นตัวสี demand เนาะต้องรู้จักก่อนว่า demand เท่ากับอะไรนะครับ demand เท่ากับแรงซื้อจากรายใหญ่โอเคไหมครับตลาดเนี้ยจะเคลื่อนที่ตามรายใหญ่นะครับเราเนี่ยไม่สามารถ move กราฟไม่สามารถขยับกราฟได้ด้วยหลอตของเรานะครับต้องเข้าใจก่อนหลายคนว่าเฮ้ยเรากดออเดอร์ไปโอ้โหอัดไป ศูนย์จุดหนึ่ง เป็นบาร์โค้ดกราฟต้องขยับแน่ไม่นะครับนอกจากคุณจะมีทุนสักพันล้านบาทนะโอเคเข้าใจตรงกันนะครับฉะนั้นรายใหญ่เนี่ยมีทุนเป็นพันล้านเลยนะครับเวลารายใหญ่เข้าเนี่ยสังเกตดูนะครับเวลารายใหญ่เข้าเทรดเวลาเขากด buy ขึ้นไปนะครับสิ่งที่เราเห็นคือเราจะเห็นรูปร่างกราฟแบบนี้ครับเป็นแท่งใหญ่ยาวเนื้อแน่นเต็มแท่งไส้น้อยไอ้แท่งแบบนี้ครับมันเรียกว่าจุดที่รายใหญ่เนี่ยเข้าเทรดโอเคไหมครับเนี่ยไอ้จุดแบบเนี้ยเนี่ยเป็นจุดที่รายใหญ่เนี่ยเข้าเทรดเพื่อทำราคาโอเคไหมครับ พอเราเห็นไอ้แท่งแบบเนี้ยเฮ้ยรู้แล้วรายใหญ่เข้าเทรดหาไว้เลยนะครับใหญ่ยาวเนื้อแน่นเราจะรู้ได้ไงล่ะดูง่ายๆครับก่อนหน้านี้แท่งก่อนหน้านี้นะครับเขาจะเป็นสีอะไรก็ได้ครับแต่สังเกตว่าเขาเนี่ยจะมีการ เป็นแท่งเล็กๆครับเคลื่อนตัวไม่เยอะ สมมุติเทรนก่อนหน้านี้ก็เป็นขาขึ้นของเขามาเนาะ ขึ้นย่อขึ้นเนี่ยตรงนี้ก็ไปย่อเนี่ยนะครับมันเป็นแท่งเล็กๆของเขา แล้วอยู่ดีๆเนี่ยเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ นะครับสาเหตุรายใหญ่เขาทำ pattern เสร็จแล้วอะไรไม่รู้เขาประชุมกันเสร็จละ มีการดันราคาขึ้นมาเป็นแท่งลักษณะแบบนี้เลย ตรงเนี้ยจะเกิดแท่งแท่งแบบนี้นะครับมันจะเรียกว่าแท่ง imbalance นะครับ โอเคไหมครับ แท่ง imbalance คือมันแปลกเพื่อนนะครับ balance แปลว่า เท่ากัน im เนี่ยแปลว่าไม่เท่านะครับ im เนี่ยคือไม่เท่า นะครับ balance คือเท่ากันคือเป็นแท่งที่มันแปลกเพื่อนเนาะไม่ไม่เท่ากับชาวบ้านเนาะชาวบ้านชาวช่องเขาเนี่ยแท่งแค่นี้ นะครับไอเนี้ยมาเป็นใหญ่เลยเฮ้ยเราเห็นเนี้ยเรารู้แล้วว่าจุดเนี้ยรายใหญ่เขาเข้าเทรดนะครับฉะนั้นเนี่ยเราก็รู้แล้วโอเครายใหญ่เขาเล่นในช่วงนี้ นะครับ เราสามารถใช้สูตรนี้ได้เลยนะครับเราจะถอยหลังกลับไปหนึ่งแท่งครับ ก็คือจะเป็นแท่งนี้ โอเคไหมครับสมมุติแท่งนี้เนี่ยสีอะไรก็ได้นะครับผมใช้เป็นสีน้ำเงินเนาะได้ดูกลางๆนะครับ จะเป็นสีอะไรก็ได้นะครับสมมุติเป็นแท่งนี้ เนาะ นะครับ เราเนี่ยจะใช้การคลุมทั้งแท่งนี้เลยครับทุกคน เนี่ยเราจะใช้คลุมทั้งแท่งนี้เลยเนาะ นี่ตรงนี้ครับ เอาขอบบนแล้วก็ไส้เทียนข้างล่างของเขาเนาะ โอเคไหมครับเห็นชัดไหมเดี๋ยวเป็นสีนี้ดีกว่า นี่ ตรงนี้จะเรียกว่าเป็น buy zone นะครับ อาจจะเป็นในราคาที่สองเหมือนเมื่อกี้เลยเนาะสอง เอ่อเดี๋ยวปิดเปิดไปให้ดูนะครับเนี่ย เนี่ยสอง อ่ะสมมุติสมมุติสมมุติสองหกหนึ่งศูนย์ตรงนี้ ขอบล่างที่สองหกศูนย์ห้าเห็นไหมครับเราก็รอ buy ในราคานี้ได้เลยนะครับระยะ เอส แอล เนี่ยเราก็วางง่ายๆครับวางใต้โซน แค่นี้เองนะครับพอรายใหญ่เขาซื้อขึ้นไปเนี่ยพื้นฐานเทคนิคของตัวเทคนิคนี้คือเวลารายใหญ่เขาเล่นเขาทำราคาขึ้นไปอะครับ ออเดอร์เขามหาศาลมากนะครับแล้วมันขึ้นมัน match ไม่หมดนะครับเหมือนไอ้จุดที่มันเด้งขึ้นไปตรงนี้ครับมันอาจจะ match สัก เจ็ดแสนนะครับ หลอต แล้วมันเหลือค้างอยู่เนี่ยอีก สามแสน อันนี้เราไม่รู้นะ อันนี้เราสมมุตินะครับ อุปมาอุปไมยเนาะ สมมุตินะครับ สมมุติเนาะ เนี่ยมัน match ไปแล้ว เจ็ดแสน ใช่ไหมครับ ค้างอยู่ สามแสน อ่า โอเค เราเห็นละค้างอยู่ สามแสน นะครับ เราก็รอเข้ามานะครับ พอราคาเข้าโซนนี้เนี่ย มันก็จะ match order เราพร้อมกับรายใหญ่เพื่อวิ่งขึ้นไปได้เลยนะครับ เทคนิคนี้ win rate สูงมากนะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ดูออเดอร์ที่เข้าเทรดกันนะครับ ก็จุดนี้เห็นไหมครับ ราคาเนี่ยวิ่งขึ้นมาใช่ไหมครับ สังเกตแท่งนี้นะครับ มันเป็นแท่ง imbalance นะครับ เนี่ยใหญ่ยาวเนื้อแน่นเต็มแท่งไส้น้อยนะครับ เห็นไหมแท่งเพื่อนแท่งเล็กไง ตรงนี้เป็นแท่งใหญ่พุ่งขึ้นมาใช่ไหมครับ เราได้เราก็ตีโซน demand ตรงนี้ได้เลยนะครับ จริงๆโซน demand เนี่ยมันอยู่ตรงนี้เนาะ สองหกศูนย์หกถึงสองหกศูนย์แปด แต่ว่ามันเล็กไปนิดหนึ่งนะ สองร้อย จุดอย่างเงี้ย เออ มันก็ใกล้เกินเนาะ เราก็เผื่อไว้เลยนะครับ ก็เผื่อมาหน่อยนะครับ แล้ววาง เอส แอล ใต้โซนเห็นไหมครับ เนี่ย ที พี เราก็เก็บได้เลยครับ จะเก็บ หนึ่งต่อหนึ่ง ก็ได้นะ เจ็ดร้อย หรือว่าจะเก็บ หนึ่งพัน จุดก็ได้นะครับ ถ้าเป็นขาขึ้นที่แข็งแรงเนี่ย เราก็สามารถเพิ่มระยะในการเก็บตัวกำไรได้เลยนะครับ เห็นไหมตรงนี้ก็ match แล้วก็ ที พี ไปเลยนะครับ ง่ายไหมเทคนิคนี้นะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยจริงๆเทคนิคโดยละเอียดเชิงลึกเนี่ยนะครับ ผมมีสอนอยู่ในคอร์สฟรีนะครับ อย่าลืมไปเรียนกันนะครับ คอร์สฟรีที่แนะนำสำหรับมือใหม่เนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นให้นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมก็มีคอร์สฟรีแจกอยู่ แจกตอนนี้แจกอยู่ ห้า คอร์สเนาะ นี่คือเงื่อนไขในการเข้านะครับ แต่ถ้าเกิดมือใหม่เลยนะครับ อยากลองเนี่ย อยากลองมาเรียน Demand Supply เนี่ยนะครับ ผมแนะนำว่าเป็นข้อสองนะครับ คือเปิดพอร์ตฝากเงิน สามร้อย เหรียญนะครับ คุณก็ได้เรียนตัว เจ็ด วันปั้นพอร์ต พันเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้จะสอน Demand Supply เลยนะครับ คุณจะได้เห็น detail เยอะขึ้น จะได้เข้าใจหลักเหตุและผลในการเข้าเทรดมากขึ้นนะครับ ถ้าเกิดใครอยากไป Advance กว่านั้นเนี่ย คือฝากเพิ่มอีก สองร้อย เหรียญก็ครบ ห้าร้อย เหรียญเนาะ คุณได้คอร์ส Advance หนึ่งคอร์สละนะครับ คุณก็เลือกได้เลยว่าคุณอยากเติมความรู้ด้านไหนเพิ่มเติม Advance เข้าไปอีกนะครับ อยากรู้ detail คอร์สไหนก็ทักหาแอดมินได้นะครับ เดี๋ยวจะส่งรายละเอียดไปให้นะครับ อันนี้เป็น solution เนาะ คอร์สฟรีที่ผมแจกอยู่สำหรับคนที่อยากจะเทรดได้กำไรมากขึ้น เทรดได้อย่างมีเหตุมีผลนะครับ เพราะว่าเวลาเราเทรดเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องของดวงนะครับ มันเป็นเรื่องของหลักสถิติ หลักเทคนิค หลักเหตุผลนะครับ ฉะนั้นถ้าวันนี้คุณยังทำกำไรไม่ได้จากตลาด Forex แสดงว่าคุณเนี่ยสถิติไม่ดี หรือคุณยังเรียนรู้ไม่มากพอแค่นั้นเอง ไม่ใช่เพราะคุณดวงซวย เออ เกิดต้องไปบนบานศาลกล่าวอะไรนะ ไม่ ไม่ใช่นะฮะ เออ เกิดจากที่คุณเนี่ยฝึกไม่พอนะครับ ให้กลับมาเรียนรู้เพิ่มนะครับ เวลาเราเทรดแล้วไม่ได้ผลให้กลับมาเรียนรู้ โอเคไหมครับ เราต้องเซตวงจรให้ถูกนะครับ วงจรคนสำเร็จไม่ใช่เทรดล้มเหลวแล้วเลิกนะครับ แต่คุณต้องเทรด ถ้าหากไม่ได้ผลล่ะนะครับ เหมือนทำธุรกิจเลยครับ ลงมือทำนะครับ วิเคราะห์นะครับ แก้ไข นะครับ เรียนรู้ ลงมือทำ มันจะวนไปอย่างนี้นะครับ ทุกครั้งที่คุณวนครบหนึ่ง cycle เนี่ยนะ คุณวนครบปุ๊บหนึ่งรอบนะครับ คุณก็จะเก่งขึ้น บวกหนึ่งอ่ะ คุณวนกระบวนการนี้อีกหนึ่งรอบหนึ่งคุณก็เก่งบวกสอง เห็นไหมครับ คุณก็จะเก่งบวกสามบวกสี่เพิ่มไปเรื่อยๆครับ ลงมือทำปุ๊บ ถ้าเกิดคุณได้กำไร คุณก็มาวิเคราะห์ครับว่าทำไมไม้นี้ถึงได้กำไร อ๋อ เพราะเทรดตามเทคนิคไง แล้วมีตรงไหนต้องแก้ไขอีกไหม ถ้าไม่มีก็ข้าม แล้วคุณก็มาเรียนรู้เพิ่มว่าจะมีจุดเทรดที่ดีกว่านี้อีกไหม แล้วลงมือทำ แต่ถ้าเกิดคุณลงมือทำปุ๊บ ไม้นี้เราเกิดอะไรขึ้นครับ ขาดทุน คุณมาวิเคราะห์ครับ ทำไมถึงขาดทุน แล้วคุณก็แก้ไขครับ โดยดูว่ามีจุดไหนต้องแก้ไข overtrade ไหม หรือว่าเราไม่รอสัญญาณ หรือเราเทรดผิดจุดเทรดคร่อมจังหวะ แล้วเราก็มาเรียนรู้ครับ ว่าต้องเทรดยังไงให้ถูกต้อง แล้วลงมือทำใหม่ step การคุณก็จะเก่งไปเรื่อยๆนะครับ กระบวนการนี้ไม่มีทางลัดนะครับ ข้ามไม่ได้ skip ไม่ได้ ไม่มีทางลัดนะครับ มีแต่ความเพียรพยายามเท่านั้นที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จในการเทรด การเทรดไม่มีทางลัดนะครับ แล้วทำไมบางคนถึงสำเร็จเร็วล่ะ เพราะว่าเขาเพียรพยายามมากกว่าคนอื่น คนอื่นศึกษาการเทรดวันละสามสิบ คนสำเร็จเร็วเขาเทรดเขาศึกษาวันละสามชั่วโมง คนอื่นเทรดสามสิบ คนอื่นเรียนสามสิบนาที แต่คนที่สำเร็จเร็วอ่ะ เรียนสามชั่วโมงต่อวัน คนอื่นวันเสาร์อาทิตย์พักผ่อนตลาดปิด แต่คนสำเร็จเร็วเสาร์อาทิตย์มาเรียนรู้ทบทวนบทเรียน เขียนสรุป backtest แคปกราฟ ทำชีตเรียนส่วนตัวได้เลย เนี่ยมันคือ process อย่างนี้ในการประสบความสำเร็จนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเอ่อทุก solution นะครับที่ที่ผมเนี่ยมีให้ทุกคนนะครับเนี่ยในด้านของคอร์สฟรีหรือว่าคอร์สกดสูตรติดหยิบเงินล้านนะครับ อันนี้ advance ที่สุดแล้ว อันนี้ผมทำ solution ให้ละเอียดที่สุดในชีวิตผมแล้ว ก็จะเป็น pattern ที่จะทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับ คอร์สนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะ ถ้าเกิดใครอยากเรียนนะครับ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย ค่อยทักแอดมินมาแคปหน้าจอนี้เนาะ โอเคไหมครับ หรือจะลองเรียนฟรีอะไรก็ได้นะ ผมทำมาเพื่อทุกคนเรียนรู้และประสบความสำเร็จอยู่แล้วนะครับ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยจะทำให้ทุกคนเนี่ยเก่งขึ้นแล้วประสบความสำเร็จมากขึ้นนะครับ ผม CoachFiw ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ